ปวดกระดูกปวดตามข้อจะแก้ไขยังไงแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรดีจะกินอะไรถึงจะหายปวดข้อปวดกระดูกนะคะสำหรับอาการปวดข้อปวดกระดูกเนี่ยทุกคนทางการแพทย์เขาจะแบ่งออกเป็น4กลุ่มเนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มอาการของโรคข้อเสื่อมนะคะอันที่2ก็เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์แล้วก็ SLE นะคะทีนี้ในคนที่เป็น ปวดข้อปวดอย่างที่บอกเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับทั้ง4โรคนี้แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปแก้ที่โรคนะคะเราต้องแก้ที่สาเหตุการเกิดก่อนซึ่งการเกิดโรคเนี่ยมาจากอนุมูลอิสระหรือพิษที่มันมากเกินไปมันก็จึงไปทำให้ระบบร่างกายเนี่ยมีพิษล้นเนาะพอพิษมันล้นเกินมันก็ไปปิดสวิตช์การทำงานที่ร่างกายจะมีกระบวนการในการซ่อมแซมซ่อมสร้างตัวเองนะคะวิธีการที่จะแก้อันดับแรกเลยก็คือต้องไปหยุดพิษที่เกินนั้นก่อนนะคะไปหยุดต้นตอที่ทำให้มันเป็นโรคเนาะก็คือการหยุดอาหารที่มันเป็นอาหารเทียมอาหารเคมีอาหารแปรรูปอาหารน้ำตาลเยอะๆไขมันเทียมแบบนี้นะคะสามารถที่จะปรับอาหารได้เนี่ย เราเรียกว่าหายไป 50% แล้วทุกคนซึ่งหนังสืออาหารบำบัดโรค150เมนูเนี่ยทุกคนสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะทีนี้พอเรารู้เรื่องอาหารเนาะแทบที่จะถ้าเราปฏิบัติเป๊ะๆนะแทบที่จะหายจากโรคกันเลยทุกคนเพราะอาหารเทียมอาหารน้ำตาลอาหารที่กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินนะคะมันไปทำให้เลือดของเราเป็นกรดเนาะมันไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ไม่ดีแล้วมันไปกดภูมิต้านทานค่ะไปลดภูมิต้านทานทีนี้ถ้าเราไม่แก้อาหารแล้วเราไปใช้ยาเคมีมันยิ่งทำให้ระบบร่างกายเนี่ย เจอเขาเรียกว่าเจอศึก2ด้านเลยนะคะด้านแรกก็คือด้านอาหารที่เป็นกรดอาหารที่เป็นพิษที่มันไปทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายตกเนาะแล้วเราไปกินยาเราก็ยิ่งไปทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายตกก็คือทั้งสองด้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่เปลี่ยนอาหารแล้วเรายังกินยาโอกาสที่โรคจะหายเนี่ยเรียกได้ว่าแทบไม่มีโอกาสนั้นเลยนะคะ ทีเนี้ยเราจะหายจากโรคเนี่ยถ้าเราปรับอาหารได้แล้วเราก็ไปใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆคนถามว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรนะคะผลิตภัณฑ์ที่จะแก้ร่างกายได้ดีที่สุดต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไปเสริมภูมิต้านทานนะคะแล้วก็ไปลดคอเลสเตอรอลลดไขมันตัวที่ไม่ดี รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการที่เราจะไปขจัดอนุมูลอิสระไปลดภาวะที่ทำให้เกิดการติดการขัดที่เป็นสนิมในร่างกายของเราเนี่ยนะคะเวลาที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเขาก็จะมีการให้เสริมแคลเซียมแล้วก็ทานเบต้ากลูแคนและในแคลเซียมบางชนิดเนี่ยก็จะมีเบต้ากลูแคนผสมอยู่ซึ่ง เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นตัวที่ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มีปัญหาทำงานตรงประสิทธิภาพอะค่ะแล้วก็ไปลดคอเลสเตอรอลด้วย แล้วเวลาทานแคลเซียม ซึ่งแคลเซียมมีหลายฟอร์มนะคะ ถ้าเราไปทานแคลเซียมชนิดที่ร่างกายดูดซึมสารอาหารไม่ได้ มันก็จะเกิดภาระต่อร่างกายทำให้เกิดแคลเซียมอยู่ในกระแสเลือดเยอะเกินไป ก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดแล้วก็หัวใจ รวมถึงเกิดภาวะกระดูกงอกได้เนาะเราก็ต้องเลือกแคลเซียมในแบบที่ร่างกายดูดซึมได้มากที่สุดและย่อยสลายไม่ทิ้งการตกค้างนะคะ อันนี้คือหลักการเลือกเนาะสรุปนะคะก็คือว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยในส่วนของการไปกำจัดส่วนที่ไม่ดีในร่างกายก็คือไปลดคอเลสเตอรอลไปเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายไปทำให้ภูมิ โดยปกติปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเนี่ยอย่างที่กล่าวมาเนาะ เกาต์รูมาตอยด์ SLE เป็นภูมิเพี้ยนนะคะเบต้ากลูแคนก็จะไปลดภูมิเพี้ยนตรงนั้น สรุปอาการปวดข้อนะคะก็คือมาจากการที่ภาวะร่างกายมีพิษเกินเนาะแล้วร่างกายเนี่ยก็เลยเสื่อมรับสารอาหารไม่ได้ เวลาที่ก่อนที่เราจะไปกินแคลเซียม หรือเราจะไปเสริมคอลลาเจนอย่าลืมหลักการที่ หยุดพิษก่อนเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเวลาที่เราไปกินแคลเซียมกินคอลลาเจนแล้วร่างกายของเราเนี่ย มีความสามารถในการรับคอลลาเจนหรือแคลเซียมได้แค่ 10% สมมุตินะ เวลาเรากินเข้าไปร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมเข้ามาได้ แล้วถ้าเราไปเจอแคลเซียมที่ ไม่ใช่แคลเซียมธรรมชาติดูดซึมร่างกายดูดซึมเอาไปใช้ไม่ได้หมด หรือคอลลาเจนที่มันมีโลหะหนักแบบนี้มันก็จะยิ่งเพิ่มภาระให้กับร่างกายของเรา เราต้องฉลาดในการเลือกนะทุกคน เราต้องทำร่างกายเซลล์ของเราเนี่ยให้ใสให้ใหม่ก่อนนะคะ พอเซลล์เราใสเซลล์เราใหม่ เซลล์เราเนี่ยจะพร้อมรับอาหารและต่อให้เรากินอาหารโดยปกติ เซลล์เราก็สามารถดูดซึมสารอาหารได้ ซึ่งถ้าเซลล์เราใสเราใหม่เนี่ยทุกคนนะก็จะค่อยๆมีร่างกายที่ดีขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อช่วยเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ